หากว่าฮักอ้ายคนนี
สวัสดีครั้บ
อย่าหนีกันไปอีกเล
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU9 Channel นะครับ
ย อย่าทิ่มกันเหมือนเคย
เราจะไปไหนกันนะครับวันนี้วันศุกร์มารอลุ้นกันนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ เพลงสิ่งเดียวที่อ้ายขอของลุงพลนะครับ กับหนุ่มทัศนชัยนะครับ ตอนนี้ 1,425,000 วิวนะครับ ก็ดันให้ถึง 2 ล้าน ก่อนสงกรานต์นะครับ ก่อนสงกรานต์ก็เปิดฟัง กันวันละหลายๆรอบนะครับฝากเพลงของลุงพลด้วยนะครับ
ขอบคุณฟ้าที่ทำ
เราจะไปไหนกันนะครับ วันนี้มารอลุ้นกัน
ให้เฮาได้พอกันขอบคุณสวรรค์ที่
รู้ตอนฉันในวันนี้ ใจบอกเคยหักใคร
ใจ ยังเฝ้ารอมาหลายปี
เจ็บกี่ที่ช้ำกี่สี
ก็ยัง
รอเธอเสมอ อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาระหว่างเดินทางนะครับ ก็ฟังเพลงของลุงพลป้าแตน
แค่สิ่งเดียว
ไปนะครับ มารอลุ้นกันนะครับ เราจะไปไหนนะครับ วันนี้มีภารกิจด่วนนะครับ ต้องไปให้ทันนะครับ ภารกิจเร่งด่วนภารกิจนี้ สำคัญมาก
กันไปอีกเลย
อย่าทิมกันเหมือนเคย เด้อลา
ขอให้ฟ้า
ลิขิตเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ดูบรรยากาศสองฝั่งข้างทางไปก่อนนะครับ
สร้างฝัน
แล้วเราจะมีเฉลยท้ายคลิปนะครับ ว่าจะไปไหนนะครับ
ให้ฟ้าสดใส
มอบความรักให้เพียงเธอ จะไม่เพ้อนอกใจ จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหน จับมือฉันไว้นะคนดี โย อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจ
รักษาใจอ้ายได้บ่
ได้บ่
แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขออีนะ
ฝากดันด้วยนะครับ เพลงสิ่งเดียวที่อ้ายขอนะครับลุงพลแล้วก็หนุ่มทัศนชัยนะครับ
หากว่าฮักอ้ายคนนี้อย่าหนีกันไปอีก
กล้องหลุดนะครับเมื่อกี้ต้องขออภัยนะครับ โอ้กล้องหลุด ไปต่อนะครับไปต่อ ขาจับกล้องมันหลวมแล้วนะครับ ต้องขออภัยนะครับ อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจอ้ายได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขออีนางเอ๋ย หากว่าหากอ้ายคนนี้ เราจะไปซื้อของก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปภารกิจนี้เราจะเดินทางไปซื้อของก่อน นี่นะครับ ระหว่างเดินทางเราก็เปิดเพลง ลุงพลป้าแตนนะครับ ฝากติดตามช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ด้วยนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตาม 346,000 คนนะครับ แล้วก็ช่องมนโอมด้วยนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ MU9 Channel นะครับ น่าจะใกล้ 300,000 เข้าไปเรื่อยๆแล้วนะครับ เป้าหมายนะครับคือหนึ่งเอคือ300,000ไม่ใช่100,000นะ300,000ผู้ติดตามนะครับ เป้าหมายที่ตั้งไว้นะตอนนี้นะครับ น่าจะเหลืออีกประมาณสัก 60,000 ท่านนะครับ ช่วยกันดันหน่อยนะครับ เหลือประมาณสัก 60,000 ท่าน จอดหน้าร้านเลยฮะ นี่นะครับ เรามาร้านอันจังเนื้อย่างเกาหลีนะครับ เดี๋ยวเอ็มจะขออนุญาตลงไปเอาเนื้อย่างก่อนเนาะ ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวฟังเพลง ลุงพลป้าแตนไปก่อนนะครับ เอาเพลงป้าเนาะบัดนี้เพลงลุงเราเพลงป้าบัดนี้
อยากสิขอเจ้าได้
โฆษณานะครับ ดูโฆษณาให้ลุงด้วยนะครับ เพลงป้าแตนต่อนะครับ เดี๋ยวเอ็มลงไปเอาเนื้อย่างเกาหลีก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาไปทำภารกิจ วันนี้นะครับ
ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เฮาได้พ้อกัน
ให้เขาได้พอกัน
ขอบ
ขอบคุณสวรรค์ที่รู้ตนฉันในวัน
นี้ ใจบ่เคยฮักไผ ยังเฝ้ารอมาหลายปี เจ็บกี่ทีช้ำกี่ทีก็ยังรอเธอเสมอ อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้ออ้าย ขอให้ฟ้าลิขิต ขีดให้เฮาไปด้วยกัน ร่วมสร้างฝันวันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส มอบความรักให้เพียงเธอ จะไม่เผลอนอกใจ จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหน จับมือฉันไว้นะคนดี อยากสิขออ้ายได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่
ตาม
แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย
โอเค มาแล้วนะครับ อยากเจอกันคนโอ้ยเพลงป่านี่จะขึ้นยังไงเนาะนี่ลงสนแล้วปะนะ
หากว่าฮักน้องคน นี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้ออ้าย
นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อยากสิ
ขอใจได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ สิ่งเดียวที่น้องขอฝากดันด้วยนะครับเพลงขออ้ายได้บ่นะครับป้าแตน สมพรหลาโพนะครับ Official MV นะครับตอนนี้800,000 กว่าแล้วนะครับใกล้ล้านแล้วนะครับฝากดันให้ถึง1 ล้านวิวด้วยนะครับ เชื่อว่าอีกไม่นานนะครับถึงล้านแน่นอนนะครับ ฝากพี่ๆ FC นะครับช่วยกันเข้าไปฟังมันละ 3-4 รอบก็ได้นะครับ
แค่สิ่งเดียวที่น้องขอ
กินใจมากนะครับความหมายเพลงนี้ทั้งสองเพลงนะเพลงลุงกับป้านะครับ แต่งโดยพระอาจารย์พลนะครับอาจารย์อนุชานาคศรีทานะครับฝากติดตาม ช่องของอาจารย์ด้วยนะครับ ช่องวัดดานพระอินทร์นะครับแล้วก็ช่องหนุ่มทัศนชัยนะครับ ติดตามกันทุกๆช่องเลยนะครับ โอ้โคตรซึ้งนะครับฉากสุดท้ายเนี่ย ไอ้พ้นไอ้พ้น น้องขอโทษอ้ายหลายๆเด้อ เห็นในคอมเมนต์นะครับ บอกว่ามีร้องไห้นะครับ ฉากนี้ ก็ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ สิ่งเดียวที่น้องขอ นี่นะครับเสื้อผ้าพร้อม จะไปไหนกันนะครับ เรียบร้อยโอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนนะครับ หลายคนน่าจะรู้แล้วว่าจะเดินทางไปไหนนะครับ ก็ไปบ้านกกอกนะครับ ไปหาลุงพลกับป้าแตนนะครับ ที่ อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ เราไปเจอกันที่กกอกนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมนะครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับ แล้วก็ไม่ข้ามโฆษณาด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ